แฟนแห่ให้กำลังใจภาพล่าสุดของแจ็คและภรรยาค่ะ หญิงอภิสราภรรยาของแจ็คเชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดัง ที่ป่วยเป็นโรคไตต้องใช้เงินสำหรับฟอกเลือดในทุกๆวันค่ะ ล่าสุดได้มีการโพสต์ผ่านทาง IG พร้อมกับข้อความว่า อยากกลับไปทำงานที่รักแล้วนะ เมื่อไหร่จะปลดล็อกให้พวกเราได้ทำงานกันสักทีลำบากจะแย่อยู่แล้ว อยากทำงานมีรายได้เข้ามาบ้าง ช่วงนี้เครียดค่ะ รายจ่ายก็เยอะนะคะ ฟอกเลือดทุกวันเลย มีแต่รายจ่ายรายรับไม่มีเลย เงินในอนาคตก็มี แต่ไม่สามารถเอามาใช้ได้ เพราะไม่ปลดล็อกสักทีในตอนนี้ คนมีเงินเก็บก็สบาย คนที่ได้มาจ่ายไปแบบเราก็ตายสิคะ นี่ค่าช่วงนั้นบ้างไม่ได้รับเงินบริจาคที่คนช่วยเหลือเข้ามา คงจะตายไปแล้วแน่นอนเลย บ่นไปเท่านั้นแหละ ไม่มีใครช่วยอะไรได้ ได้เงินมาตอนไหนก็เผื่อไว้ผ่าตัดเป็นอันฝันสลาย เพราะโรงพยาบาลทำเรื่องงดผ่าตัดต้องเลื่อนไปก่อน ไม่รู้เมื่อไหร่จะทำเรื่อง นี่ก็ต้องฟอกเลือดไปเรื่อยๆ ไม่รู้เมื่อไหร่ เบื่อ ท้อ อยากกลับ ไปใช้ชีวิตแบบปกติ อยากหายเต็มที แฮชแท็กปล.โทรถามโรงพยาบาล เมื่อไหร่จะได้เข้าไปทำเรื่องปลูกถ่ายเปลี่ยนไตคะ โรงพยาบาลบอกต้องรอโควิดหมดก่อนค่ะ แล้วเมื่อไหร่โควิดจะหมดล่ะ สงสัยตายก่อนเพราะไม่มีเงินรักษา ช่วงนี้ยังคงต้องช่วยเหลือใครสงสารเห็นใจ สามารถบริจาคได้ตามบัญชีเดิมนะคะ กสิกร หรือเลขบัญชี 730-257-7417 อภิสรา เพราะว่าต้องฟอกเลือดตลอดเลย รายได้ไม่มีเลยค่ะ ต้องรอจนกว่าโควิดจะหมด หรือว่าถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยากให้งานก็ติดต่อมาหาหนูได้นะคะ ถ้าเขาเปิดทำงานอยากทำงานมีรายได้ ไม่อยากอยู่เฉยๆค่ะ ตอนนี้เริ่มแข็งแรงทำงานได้บ้างแล้ว 80% ถ้าใครสงสารก็ให้งานหนูทำก็ได้นะคะ แฮชแท็กขอบคุณทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือค่ะ ยังไงก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ